เรื่องนี้ไปดูการเตะบอล มีลุ้นหน้าประตูเลย
สวัสดีค่ะ มลิสาศรีบุรม จังหวัดราชบุรี เรียนไปแข่งขันกีฬากลุ่มระดับเครือข่าย ซึ่งมีหลายโรงเรียน เป็นกีฬาประเภทอนุบาลก็คือกีฬาฟุตบอล
นี่เป็นงานกีฬาสีอนุบาลครับเสื้อฟ้าเป็นฝ่ายบุกเสื้อส้มเป็นฝ่ายป้องกันเสื้อฟ้าตั้งหลายคนกำลังได้เปรียบครับเสื้อส้มเสร็จได้ครับโดนยิงแน่ๆครับโดนแล้วครับ
ไม่มีทางยิงสีส้มผมได้หรอก
เฮ้ยแกจะทำยังไงเขาจะยิงแล้ว
ยิงได้ไงอ่ะ ยิงไงเราก็หยิบลูกบอลส่งให้เพื่อนอ่ะเก็บไว้นะเพื่อนอย่าให้มันแค่นี้มันก็ยิงเราไม่ได้แล้ว <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเราอะ
โอ้ยอย่างนี้มันก็
<laughs> อ่ะก็อะไรอ่ะ
ต้องเลิกแล้วเด็กไม่มีลูกบอลแล้วเด็กโอ้ยไอ้หนูคนนี้น่ารักจริงๆเลยครับเล่นบอลไม่อยากให้เขายิงประตูก็เลยหยิบลูกบอลส่งให้เพื่อนเก็บไว้
เก็บไว้เพื่อนเก็บไว้เก็บไว้เลยอย่าให้เขายิงได้ อย่าให้มันแค่นี้มันก็ยิงเราไม่ได้แล้ว <laughs>
แหมน่ารักจริงๆ
น่ารักซะจนชินจังยังผงะ น่ารักซะจนโนบิตะยังโดนเท อิคคิวซังชิซุกะอาลาเล่ล้วนแต่โดนเทน่ารักเธอเก๋กว่า
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ทีมสีฟ้ากับสีส้ม สีฟ้ากำลังบุกเจ้าหนูน้อยสีส้ม เห็นทีท่าไม่ดี เลยใช้วิธีเอามือหยิบลูกบอลนะคะ ส่งให้กับประตูทีมโรงเรียนตัวเอง เลยเรียกเสียงฮาได้ทั้งสนามเลยค่ะ
หยิบบอลใส่มือผู้รักษาประตู เรื่องนี้ต้องถึงฟีฟ่านะ
ขอขอบคุณคุณมลิสาศรีบุรมจังหวัดราชบุรีเรื่องหยิบลูกบอลให้ประตูตัวเอง